สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมดร.เปรมปรีดิ์หมู่วิเศษนะครับ ผู้บริหารวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยี มาพร้อมกับแนะนำตัวเอง
ชื่อสวัสดีค่ะ หนูชื่อปัญญพรโกไสค่ะ ชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะ
เพราะว่าเพิ่งจบปีการศึกษานี้นะครับ ในระดับปวส
ใช่ค่ะ
เราจบอะไรนะครับ ปวส สาขา
เทคโนโลยีธุรกิจ
ดิจิทัลเรียนเดิมโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนบ้านหนองบัวค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองบัว
ใช่ค่ะ
อำเภอท่าสองยางนะครับเนี่ยเรียนสาขา
ท่าสองยางค่ะ สาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจใช่ไหมแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนปวชนี่เราไปฝึกงานไหม
ฝึกค่ะ
ฝึกที่ไหนฝึกที่
ฝึกแถวบ้านค่ะ
ต่อปวส
ใช่ค่ะ
ปวส สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย น้องบุ๋มนี่ก็จะอยู่กับเรา5 ปีเต็มๆเป็นยังไงบ้างครับเรียนที่เถินเทคโน
ดีค่ะ
<laughs> เอายาวกว่านี้หน่อยได้ไหม
คือได้เจอเพื่อนๆนะคะ
ได้เจอเพื่อนๆนะ
ใช่ค่ะ
ตอนเราสอนเนี่ยเราจะเรียนระบบทวิภาคีที่สมบูรณ์เลยนะครับก็คือ น้องบุ๋มนี่จะเรียนที่ เถินเทคโน1 ปี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ ไปเรียนที่ไปทำงานฝึกประสบการณ์การทำงานที่ ห้างเซ็นทรัลก็เลยไปฝึกงานที่นั่น1
ใช่ค่ะ
ปี เป็นยังไงบ้างครับไปฝึกงาน
สนุกค่ะ
สนุกเหมือนพนักงานเขาเลยไหมตอนไปฝึกไปทำงาน
นะคะ เหมือนค่ะ เขาให้ทำทุกอย่างค่ะ
ให้ทำทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ได้อยู่เคาน์เตอร์แล้วก็ได้นับเงินแล้วก็ได้พูดกับลูกค้าค่ะ
แล้วครับเราไปฝึกนั้น1 ปี มีรายได้ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือน
แต่ว่าหนูอยากหาเอง
เขาหาให้แต่หนูอยากหาเอง
ใช่ค่ะ
หนูเลยบอกเพราะนั้นก็จะเป็น 13,000 14,000 ละ
ใช่ค่ะ
เดือนหนึ่งนะถ้าบวก
ใช่
OT บวกอะไรเนี่ย 15,000 ถึงไหม
ถึงค่ะถึง
ถึงนะ รวมทุกอย่างมันประมาณ 15,000 16,000นั่นนะ พอเราพอใช้ไหม
พอใช้ค่ะ เงินเก็บไม่ค่อยมีค่ะ แต่ส่งให้พ่อทุกเดือนค่ะ
อ๋อส่งให้พ่อทุกเดือนเลย
ใช่ค่ะ
เดือนประมาณเท่าไหร่
4,000ค่ะ
เดือนละ 4,000 บาทนะครับพอฝึกงานเสร็จบริษัทรับเข้าทำงานเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำที่เดิมเลยป่ะ
ทำที่เดิมค่ะ
ที่เดิมเลยแต่เปลี่ยนจากนักศึกษาฝึกงาน
เป็นพนักงาน
เป็นพนักงานนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ให้ทุนค่ะ
ให้ทุนการศึกษาโดยที่ปี 2ที่เราเรียนอยู่ที่เถินเทคโนนั้นไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเลย
ใช่ค่ะ
บริษัทเซ็นทรัลจะจ่ายให้เลยนะครับเพราะฉะนั้น น้องๆที่สนใจเรียน ทวิภาคีกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนั้น ถ้าไปประสงค์จะไปฝึกงานฝึกประสบการณ์กับบริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ป ก็ไม่ต้องจ่ายค่าเทอม
ใช่ค่ะ
ในปีที่2ใช่ไหมครับเราไม่ต้องจ่ายเลยก็ประหยัดไป
ใช่ค่ะ
เราเริ่มไปบรรจุเป็นพนักงานเขาเมื่อไหร่
ตั้งแต่วันที่1 มีนาค่ะ
1 มีนาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงว่ามารีบทำโปรเจกต์ไม่ใช่มารีบสอบ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาให้ลามาสอบกี่วัน
ประมาณ3 วันค่ะ
ฝึกหรือเรียนแบบทวิภาคีเรียนแบบปกติไปฝึกงาน อย่างไรก็ตามในกระบวนการเรียนการสอนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนั้น นักเรียนทุกคนต้องมาสอบมาตรฐานวิชาชีพปวช
ใช่
อันนี้ปวสใช่ไหมนี่เรียบร้อยนะครับ
อันนี้ปวสค่ะ
นี่โชว์เลยนะก็ รับเรียบร้อยแล้วจบเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับดีใจไหม
ดีใจค่ะ
นี่เป็นรูปกรอบรูปนะครับที่พิธีมอบใบประกาศนียบัตรประจำปี 2566 นะก็มารับเรียบร้อยนะ สมบูรณ์แบบแล้วก็คิดถึงวิไลบ้างนะ
คิดถึงค่ะ
เขาเรียกว่าถึงนะเรา รณรงค์ให้บริจาคนะโดเนทนะ
ได้ค่ะ
ให้กับ วิไลค่าอาหารนะก็ฝากน้องๆหรือพี่ๆรุ่นพี่ๆนะครับ ที่วิไลอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนั้นเรามีโครงการเถินเทคโนโลยีเพื่ออาชีพ เราจะมีการเลี้ยงอาหาร นะสองมื้อคือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเราอยู่ไหมอยู่ในโครงการไหม
อยู่ค่ะ
กินข้าวโครงการมาตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมีรายได้แล้วก็คืนให้น้องๆบ้าง
ได้
<laughs> นะก็ขอบคุณนะครับน้องบุ๋มที่มีโอกาสมานั่งพูดคุยกันโดยเส้นทางชีวิตที่มาเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนั้นเริ่มจากปวช เราอยู่โรงเรียนบ้านหนองบัว3นะครับแล้วก็ต่อปวส แล้วตอนนี้ได้งานทำมีงานทำ กับบริษัทชั้นนำคือบริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ปนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นบริษัทเซ็นทรัลขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังแล้วก็ติดตามก็ขอให้บุ๋มโชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ ทำงานแล้วก็คิดถึงโรงเรียนคิดถึงวิทยาลัยคิดถึงผอ.คิดถึงคุณครูนะครับแล้วก็ เรา ก็ยังยืนหยัดนะครับที่จะพัฒนา นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีให้เป็นแบบเรา
ค่ะ
ให้ประสบความสำเร็จมีงานทำมีรายได้ส่งเงินให้พ่อให้แม่นะครับแล้วก็สร้างรากฐาน ตนเองทางสังคมต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ